ครับเรามาทำโจทย์ข้อ สิบเอ็ด กันต่อนะครับ ขว้างวัตถุในแนวราบนะครับ ด้วยความเร็ว u จากตึกสูง h นานเท่าไรนั่นคือถามหาเวลานะครับ นานเท่าไรขนาดของการกระจัดก็คือ เอส เอ็กซ์ นะครับ ในแนวราบนะครับ และแนวดิ่งจะเท่ากัน นั่นก็คือ เอส เอ็กซ์ กับ เอส วาย จะเท่ากันเมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับ เราลองวาดรูปดู ขว้างวัตถุ เราก็วาดนะครับ ขว้างวัตถุในแนวราบนะครับ ด้วยความเร็วต้น u วัตถุก็จะเคลื่อนที่เป็นโพรเจกไทล์ตกลงไปนะครับ ซึ่งขณะนั้นวัตถุยังไม่ถึงพื้นนะครับ วัตถุอาจจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ วัตถุตกลงมาถึงตำแหน่งนี้นะครับ ใช้เวลา t เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ เอส เอ็กซ์ นะครับ กับ เอส วาย ของวัตถุนะครับ จะเท่ากันนะครับ ถ้าน้องๆนึกสูตรไม่ออกนะครับ เราก็เริ่มจากสูตร เอส เอ็กซ์ ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า โปรเจกไทล์ของแกน x นั้นมีอยู่สูตรเดียวนะครับ จะได้ว่า เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ux คูณ t นะครับ ซึ่งโจทย์บอกว่า เอส เอ็กซ์ นั้นเท่ากับ เอส วาย นะครับ เราก็แทนค่า เอส เอ็กซ์ เป็น เอส วาย เลยนะครับ เท่ากับ ux สังเกตนะครับ การขว้างออกไปเป็นการขว้างในแนวราบนะครับ ซึ่งค่า u นั้นก็จะมีค่าเท่ากับ ux นะครับ เพราะว่าความเร็วในแนวราบหรือแนวระดับนั้น มีค่าคงที่เสมอนะครับ เราก็แทนค่าตรงนี้เป็นค่า u นะครับ แล้วก็คูณกับ t เราก็ให้สมการที่หนึ่งไว้นะครับ จากนั้นเราก็ไปหาสูตรจากแกน y นะครับ สูตรจากแกน y เราก็ลองเลือกมานะครับ ควรจะเลือกสูตรที่มีเวลานะครับ นั่นก็คือสูตร sy เท่ากับ uy คูณ t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสองนะครับ ลองแทนค่าดูนะครับ sy เท่ากับ uy uy ถ้าจำได้ไหมครับ ถ้าเรากว้างออกไปในแนวระดับ uy นั้นจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ อันนี้ให้จำไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราแทน uy ตรงนี้ได้นะครับ ศูนย์คูณกับ t นะครับ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง g t ยกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้ว่า sy เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสองเป็นสมการที่สองนะครับ จากนั้นเราแทนสมการที่หนึ่งนะครับ ลงในสมการที่สองนะครับ จะได้ ut เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง g t ยกกำลังสอง t ด้านนี้มีหนึ่งตัวนะครับ ตัด t ด้านนี้มีสองตัวเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ ทำการย้ายข้างนะครับ ย้ายสองจากหารขึ้นไปคูณนะครับ ย้าย g จากที่คูณอยู่ลงไปหารนะครับ จะได้ว่า สอง u ส่วนด้วย g เท่ากับ t นะครับ เพราะฉะนั้น t ของเราก็เท่ากับ สอง u ส่วน g เป็นคำตอบครับ